สวัสดีครับพี่ๆตอนนี้ก็เวลา 4:30 นะครับของวันที่ 6 เดือนเมษา เดือน 4นะครับตอนนี้ก็พบ คนหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้ผมอยู่ข้างบนอาคารนะครับพี่ๆ ก็ทีมงานเขา กำลังยกใส่ กระเช้านะครับเขายกใส่แล้ว แต่ผมไม่ทราบนะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ น่าจะครึ่งตัวนะครับน่าจะเห็นครึ่งหนึ่ง น่าจะเห็นครึ่งหนึ่งนะ อีกครึ่งหนึ่งสงสัยคาอยู่ในกล่องปูนนะครับ ก็ วันนี้ผมไมโครผมสลักหักไม่ได้ทำอีกแล้วทุกคน รถพังทั้งหมดเลยเกือบทั้งหมดเลยเรือ4คัน ทั้งตึก ตอนนี้ไมโครทำงานอยู่4คันนะรถนอกนั้นรถพังหมดเลยสลักหักบ้างสายไฮดรอลิกแตก แล้วก็ รถเสียอะไรเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน ผมเสียใจมากเลยรถพังทุกวันทุกวัน ไม่ได้ทำงานสักที โอเคนะครับวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับคลิปนี้นะครับพี่ๆ